วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินทางไปที่วัดพระประโทนเจดีย์นะครับ ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ เพื่อไปร่วมงาน พุทธาภิเษกนะครับ เหรียญคุณยายหอม รุ่นแรกนะครับของทางวัดนะครับ ซึ่งวันที่พุทธาภิเษกวันนี้นะครับ ก็ตรงกับวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับ ถือว่าวันนี้เป็นพิธีพุทธาภิเษกวาระที่ 3 นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาเพื่อนๆนั่งรถโดยสารแล้วก็บอกเส้นทาง ไปวัดพระประโทนเจดีย์นะครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผม กำลังรอรถเมล์สาย 84 นะครับ อยู่ที่ ตรงข้ามมหาวิทยาลัยสยามนะครับ เพิ่งออกมาจากวัดโคนอนนะครับ วันนี้ก็จะไปร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของวัดพระประโทนเจดีย์นะครับ อยู่ที่นครปฐมนะครับ เดี๋ยววันนี้เราเดินทางไปร่วมงานด้วยกันนะครับ เป็นเหรียญยายหอมนะครับ ซึ่งทางวัดประโทนเจดีย์เขาจัดสร้างนะครับ งานพุทธาภิเษกก็น่าจะประมาณ 3-4 โมงนี่แหละครับทุกคน ตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับ ผมจะรอรถเมล์สาย 84 แล้วก็จะพาเพื่อนๆเดินทางไปร่วมงานนะครับ ไปด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ สถานีต่อไป ตรงข้ามวัดจันทบุรี
นี่ครับหลังจากผม นั่งรถเมล์สาย 84 นะครับ ก็มาลงตรงนี้นะครับ ซอยวัดเทียนดัดหรือว่าหมอศรีนะครับ แล้วก็จะขึ้นรถตู้ สายนี้นะครับ 88 รถตู้คันนี้ก็จะไปถึง สุพรรณบุรีนะครับ เราก็ลง ที่พระประโทนนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ นั่ง เป็น รถบัสก็ได้นะครับ รถบัสที่ไปถึงนครปฐมนะครับ ขึ้นคันไหนก็ได้นะครับ
นี่ครับทุกคนบรรยากาศในรถตู้นะครับ รถตู้คันนี้ก็จะไปถึงสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะผ่านนครปฐมด้วยนะครับ ใครจะไปองค์ปฐมก็ได้นะครับ
นี่ครับทุกคนมาถึงแล้วนะครับ วัดพระประโทนนะครับ เดี๋ยวเราจะพา ข้ามถนนไปนะครับ วัดพระประโทนก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ค่ารถตู้นะครับจาก ซอยเทียนดัดนะครับ อ้อมใหญ่ก็ 30 บาทนะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดพระประโทนเจดีย์ นี่ครับเป็นเหรียญยายหอมรุ่นแรกนะครับ ที่ระลึกงานสมโภช วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารนะครับครบรอบ 243 ปี อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ก็เป็นพิธีปลุกเสกวาระ3นะครับ ปลุกเสกมา2วาระแล้วนะครับ นี่ครับทางวัดก็กำลัง จัดเตรียมงานนะครับ สำหรับเหรียญยายหอมรุ่นแรกของวัดพระประโทนเจดีย์นะครับ ก็ ปลุกเสกวาระที่1นะครับ ที่วัดสามงามนะครับ โดยในพิธี พระศรีธีรวงศ์ท่านเจ้าคุณสมัยนะครับก็จะนำเหรียญยายหอมรุ่นแรกเข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษก เป็นวาระที่1โดยมีพระเกจิร่วมนั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกดังนี้นะครับ1ก็มีท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวงสมุทรสงครามนะครับ 2ท่านเจ้าคุณสมัยปท9วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารนครปฐมนะครับ 3หลวงพ่อเพ็งวัดหอมเกล็ดนครปฐมนะครับ 4ครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณเชียงรายนะครับ 5หลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมนครปฐมนะครับ6พระอาจารย์เด่นวัดน้อยสามัคคีธรรม101นะครับ7พระอาจารย์ดิเลกวัดหนองทรายสุพรรณบุรี8พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงจังหวัด101 9พระครูประหลัดกาเหว่าวัดศรีสะทองนครปฐม10พระประหลัดอนุชิตวัดสามงามนครปฐม11พ่อป่อง น่วมมานาบ้านมีดีนะครับ นี่ก็คือ เกจิอาจารย์ที่ พุทธาภิเษกวาระที่1นะครับที่วัดสามงามนะครับ
ซึ่งในวันนั้นผมก็ ติดธุระพอดีครับเลยไม่ได้ไปถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พิธี พุทธาภิเษกวาระที่1นะครับ ส่วนวาระที่2วันที่14พฤษภาคม2567นะครับ หลวงปู่แพ้วปวโรนะครับวัดรางหมัน ก็เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยว ปลุกเสกเหรียญคุณยายหอมรุ่นแรกนะครับและก็เหรียญเสมารุ่นหนึ่ง ท่านเจ้าคุณศรีสมัยวัดพระประโทนเจดีย์ณกุฏิร่มเย็นวัดรางหมันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ถือว่าวัตถุมงคล รุ่นแรกนะครับของวัดพระประโทนเจดีย์นี่ไม่ธรรมดานะครับ เกจิอาจารย์ปลุกเสกถึง3วาระนะครับ แต่วันนี้ที่ผมมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆชมก็คือวาระที่3นะครับ พระประโทนเจดีย์ก็เป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ในวัดพระประโทนเจดีย์ตำบลพระประโทน อยู่ห่างจากพระปฐมเจดีย์ไปตามถนนเพชรเกษมทางทิศตะวันออกเป็นระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ มาถึงแล้วนะครับก็ มากราบ ขอพรนะครับ พระประโทนนะครับเพื่อนๆถ้า มีโอกาสก็ นั่งรถโดยสารหรือว่ามีรถส่วนตัว ก็มากราบ ขอพร องค์พระประโทนเจดีย์ได้นะครับ นี่ครับ เกจิอาจารย์ก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ
เขาล็อกตาเอฟยังพามา นมัสการครับ
หลวงพ่ออวยพรนะครับวัดดอนยายหอมนะครับนครปฐมนะครับ
ไม่ได้ ตั้งที่มาเนี่ย ผมไม่ได้มาต้อนรับโยมมาธุระ
นี่ครับวัตถุมงคลที่จะทำพิธี วันนี้นะครับ ปลุกเสกวาระ3นะครับ ก็มีเหรียญคุณยายหอมรุ่นแรกนะครับ และก็เหรียญ เจ้าคุณนะครับชั้นสามัญนะครับ
เริ่มพิธีบวงสรวงแล้วนะครับ
ข้างในมันมีนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวลมมันติดจุดเทียนชนวนไม่ติดลมมันแรง ลมมันแรงจุดเทียนชนวนไม่ติด
เ
พระยังไม่ได้นั่งนะพระยังไม่ได้นั่งนะ เดี๋ยวพระก็นั่งได้เดี๋ยวพระยังไม่ได้นั่งเอาปักบอกแล้วประกันเครื่องสังเวยครับเพื่อจะ ใครเอาผลไม้อะไรมาก็ไปปัก
ที่อันที่ยังไม่ได้ปัก อันที่ยังไม่ได้ปัก
เอาที่ปักเลย โอ้ ยาจิตมาได้
1 2 3ครับก็ต้องขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีธีระวงศ์ พระเจ้าคณะอำเภอดอนตูมพระเจ้าวาดวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร พร้อมคณะพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูป ด้วยความเคารพนะครับซึ่งวันนี้ที่วัดพระประโทนเจดีย์วรวิหาร โดยการนำของหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีธีระวงศ์ อาจจะได้จัดให้มีพิธีการประกอบพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเป็นวาระ ถ้าเป็นวาระทางการก็คือวาระที่2หลังจากที่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกที่วัดสามน้ำมาพิธีใหญ่ และก็พิธีใหญ่อีกครั้งหนึ่งก็คือวันนี้ที่วัดพระประโทนเจดีย์แต่เมื่อวานเมื่อ2 วันที่ผ่านมาก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่แพ้ว วัดหลักหมัน ได้เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวณที่กุฏิของวัดหลักหมันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็จะได้จัดให้มีการประกอบพิธีประกาศองค์การบวงสรวงและมีพิธีการอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลบัดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระศรีธีรวงศ์ได้ประกอบพิธีในการจุดธูปเทียนสักการะบูชาที่โต๊ะหมู่บูชา ที่ศาลเพียงเนตรเพกาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยลำดับต่อไปกระผมก็จะได้เข้าสู่พิธีการในการประกาศองค์การบวงสรวงบอกกล่าวอัญเชิญเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ได้ลงมาประสิทธิประสาทพร อำนวยอวยพรในพิธีการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกพระศรีธีรวงศ์พร้อมทั้งเหรียญคุณยายหอมรุ่นแรกวัดพระประโทนเจดีย์วรวิหารในวันนี้ตามระยะเวลาอันพอสมควร นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมบูชา มหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโห ติโรคณทังอภิบูชยามิอิมังจักขิปัง คุณพระรัตนไตรคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อรุณโรจน์ชัชวาลคุณพรหมวิหารสี่คุณพระโมคคัลลานะคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุทธะคุณพระอุปคุตเถระ นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอนตูมพระมหาเถระ นะครับได้ทำการโปรยข้าวตอกดอกไม้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะเพื่อความเป็นสิริมงคล ในพิธีกรรมพิธีการในวันนี้ ครับเมตตา สำหรับ เหรียญ คุณยายหอมรุ่นแรก ได้ทราบข่าวว่าหมดแล้วนะ หมดแล้วท่านที่ยังไม่ได้จับจอง นะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะก็ต้องไปหาดูข้างนอกหมดแล้วนะ หลวงพ่อพระภาวนาจารย์ยังไม่ทันลืมตาเหรียญหมดแล้วนะครับส่วนหลวงพ่อท่านเจ้าคุณนะครับเหรียญเสมารุ่นหนึ่งท่านเจ้าคุณพระศรีธีรวงศ์ ได้ทราบว่ายังไม่ได้เปิดจองยังไม่ได้ออกจำหน่าย <laughs> นะตอนนี้เอาเฉพาะเหรียญคุณยายหอมก่อนนะรุ่นแรก วิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัมพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
หลวงพ่อโอธรวัดดอนยายหอมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อยิ้มวัดโพธินารายณ์สระน้ำทิพย์ เจ้าวัดโพธินารายณ์ที่ รองเจ้าคณะจังหวัด ราชบุรีหลวงพ่อบุญสม เจ้าวาดวัดสำโรงเจ้าคณะอำเภอนครชัยศรี 4ท่านพระครูสุพิษวิทยาภรณ์หรืออาจารย์อิฐ วัดจุฬามณี 5หลวงพ่อกำไล วัดโคกเขมา 6หลวงพ่อพรวัดบางแก้ว 7หลวงพ่อสุนทร 10หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทร และ 8พระประหลัดอนุชิตวัดสามงาม ให้อธิษฐานจิตตอนนี้ เดี๋ยว
พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆ
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอ ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริยกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาสิโกโอปนัยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจั Cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo.
วันนี้ก็ถือว่าได้มาถ่ายทอดงานพุทธาภิเษกวาระที่ 3 นะครับ เหรียญคุณยายหอมนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับของวัดพระประโทนเจดีย์นะครับ ก่อนกลับนะครับก็มากราบขอพร นี่คือศาลยายหอมนะครับ ตำนานพญากงพญาพาน ตำนานท้องถิ่นที่พูดถึงการสร้างพระปฐมเจดีย์นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับใครที่จะมาพระประโทนเจดีย์ก็มากันได้นะครับ